มี jump scare ให้ด้วย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม ไอ้ rex TV วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Last Stand ถ้าใครเคยเล่นเกมแฟลชนะครับผมจะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีครับ ฟังนะ ก็เป็นเกมที่เราจะป้องกันฐานจากซอมบี้นั่นเอง ยิงป้องกันฐาน โอเค ไปดูกันเลย อ่าก็เกมเป็นอย่างนี้ครับ อ่า เอาทำไมยิงไม่โดน เออ คืนแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่ผมยิงไม่โดนแค่นั้นแหละ ตายยากขนาดยิงหัวแล้วนะ เฮ้ยเอ้ย หยุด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 การกระทำของแกอยู่ดิ อ่า โอเค คืนแรกผ่านไปได้ด้วยดีครับ ตอนนี้ barricade ผมเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคน และเรามีเวลา สิบสอง ชั่วโมงไปทำสามอย่างนี้ครับ ก็คือ อ่า ซ่อม barricade ชั่วโมงละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไปหาอาวุธ หรือตามหาผู้รอดชีวิต เอ่อ ผม สิบสอง ชั่วโมงไปหาอาวุธ barricade แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่ายังได้อยู่ ส่วนตามหาผู้รอดชีวิต ผมว่าคืนที่สองก็ไม่น่าจะอะไรมาก เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ไปหาผู้รอดชีวิตกัน โอเคครับ ได้ปืนใหม่มาครับ เป็นปืนลูกโม่นั่นเอง โอเค คุยกันเลย คืนที่สอง อ๋อ อ๋อ ได้ยิงหัวสองนัดตาย ออกไม่โดน สองนัดตายครับ ยิงหัว เฮ้ย อย่า อย่า อย่ายิงไม่โดนหัว ยิงไม่โดนหัว ใจเย็นครับ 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 เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย ยิงไม่โดน ขนาดชูแล้วยังพอคนยิงไม่โดน ซ่อมสักสอง ตามหาผู้รอดชีวิต หก และที่เหลือก็หาอาวุธน่าอยู่ ผมว่าได้อยู่
Wow!
โอ้ เจอผู้รอดชีวิตสองคนเลย โอเค นี่มายิงช่วยเราครับ เออ เฮ้ย มีศัตรูใหม่ เป็นตัววิ่งครับ เออ reload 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 เออ ดีมากเพื่อนช่วยกันยิง ช่วยกันยิง เฮ้ย สวย สวย คืนนี้ผ่านได้ดี สวยมากเพื่อน ทีมเวิร์ก อีกตัว อีกตัว เออ อ่านี่แหละทีมเวิร์กแล้ว barricade เราชั่วโมงละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ่อม เพราะว่าเรามีคนเพิ่ม โอเค ซ่อมสักสอง ถ้าซ่อมสองเป็นสามสิบเราจะได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มมา แล้วก็ หาสี่ต้องหาคนไว้เยอะ อาวุธ ผมว่าสามวันแรกก็น่าจะ work อยู่ อ่า เจอผู้รอดชีวิตหนึ่งคน แล้วก็เจอ ยู เอ็ม พี สี่ห้า ครับโอเคได้อยู่คืนที่สี่เฮ้ย โอเค เออเพื่อนเพื่อนช่วยช่วยกันจัดการนะ เอ้ยวิ่ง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  ไอตัววิ่งโคตรอันตรายเลย อยู่ๆมันก็วิ่งมา ไอ้ reload reload เฮ้ยจะเช้าแล้วทุกคน จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว อ่าลูกโม่ เออ barricade ผมว่าไม่ต้องซ่อมอะตามหาผู้รอดชีวิตเพิ่ม อ่าเจ็ดอาวุธก็หาสักห้าน่าจะได้ เจอผู้รอดชีวิตคนหนึ่งครับ เราต้องคนเยอะไว้ก่อนครับ พลังมิตรภาพ นี่คือพลังมิตรภาพครับเนี่ยสิ เออ พลังมิตรภาพ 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 เอ้ยมามามา ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า เอ้ยมา โอเคโอเค reload อ๋อพอมีคนเยอะแล้วทุกอย่างง่ายขึ้น เฮ้ย เฮ้ยตัวเพื่อจัดการ เออ สวย หาอาวุธสักหก เจ็ดเจ็ดเลย ผู้รอดชีวิตหาสักสี่สี่ สี่ชั่วแปดชั่วโมงหาอาวุธสี่ชั่วโมงตามหาผู้รอดชีวิตน่าจะได้ ไม่เจออะไรครับ เจอแต่ shotgun ครับ โอ้ได้ปืนมาใหม่ ใกล้น่าจะ damage แรงพอสมควรครับ ไหนนะ โอ้ นัดเดียวตายเลยตัวยิงใกล้ เฮ้ย เอา เอาต้องยิงหัวเอ้ย อ่า ใช่จริงด้วยต้องยิงหัว เฮ้ย reload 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 เร็วเร็ว โอ้โห reload อย่างช้า reload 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 ลูกซอง damage มันแรงจริงแหละแต่มัน reload ช้ามากเลยครับ reload ช้ากว่า เอ็ม พี ไฟว์ โอเค สวย เยี่ยม ตามหาอาวุธแปด สี่ก็ตามหาผู้รอดชีวิต น่าจะ อ้าว แย่แล้ว หายไปคนนึงครับ โอ้ เพื่อนเราหายไปคนนึง แต่ไม่เป็นไรสี่คนยังได้ เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาเขา กลับมาเออ อ๋อผมผมถือลูกซองอยู่ที่ว่าถือ เอ็ม พี ไฟว์ ลูกซองผมว่าไม่ work อะ ปืนกลน่าจะ work กว่ายังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าแล้วรอดแล้วรอดแล้วแต่พวกนั้นเดินช้า เออยิงกันเลย อ่าสวยตามหาเพื่อน มิตรภาพสำคัญกว่าอาวุธเจอไหมอ่าเจอเพื่อนเรากลับมาแล้ว แล้วเราได้อาวุธไปมาด้วยเชนซอสงสัยเพื่อนไปเอามาให้
Wow!
เชนซออาวุธทรงพลังอ่าลูกซองออกไปเอ๊ะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ นี่คือเสียงที่ไพเราะที่สุดมากเลยครับ มันเป็นเสียงที่ชักไพเราะจริงๆเฮ้ย อันนี้ก็ไพเราะ เฮ้ยเฮ้ย อ่าตายเข้ามาเข้ามาดิ
ตัววิ่งเข้ามา เอ็มจีก็เข้ามาเออ
เข้ามาหาความตายชัดๆเลยไอ้พวกที่วิ่งมาแต่ตัวน้องอ้วนนะครับมันไอ้นี้ไม่น่าจะเท่าไหร่เดินช้าอยู่ โอเค reload reload อ่าเพื่อน เชื่อมัน ต้องช่วยนิดนึง ปืนสงสัยปืน damage ไม่แรง โอเคตามหาผู้รอดชีวิตห้า ที่เหลือก็หาอาวุธได้อยู่อย่าหายไปแล้วเพื่อน พูดไม่ทันขับกันคือที่เก้าเฮ้ย อะไรอะไรอะไรโอ้โหตัววิ่งมาอย่างเยอะเลยคืนนี้ reload reload โอ้ผมว่าใช้รอใช้เลื่อยดีกว่าเพราะตัววิ่งมาอย่างเยอะเลยตอนผมถือปืนตอน reload ปืนตัววิ่งวิ่งมาแล้ว โอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ยพอผม reload ปืนมันมาโอเคตัววิ่งไม่มาแล้ว barricade ผมว่าต้องหน้าซ่อมแล้วแหละเหลือหกสิบสามแล้ว แล้วก็ต้องตามหาเพื่อนที่หายไปอีก เป็นคนที่ถือลูกโม่หายไปแล้วอ่ามามามา ซ่อมแล้ว อ่าสักสองให้เต็มไปเลย ตามหาอาวุธสี่แล้วที่เหลือตามหาเพื่อนใจที่บอกมิตรภาพสำคัญที่สุด อ่ากลับมาแล้วอ๋อที่หายไปไปเอาปืนมา sawed-off shotgun ลูกซองแปดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่ไหนลองดูดิ ต้องยิงใกล้ๆอ่ะ โอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยอ๋อแต่ยิงได้สองนัดแล้วก็ reload เฮ้ยแรงกว่า shotgun ไอ้นั้นอีกอะ เฮ้ยปึ๊บ reload เร็วกว่าแต่มันยิงแค่แค่สองนัดอะ เออ reload reload ผมว่า แต่ยังไงก็ไม่ work อยู่ดีเลยซอมบี้มันมาเยอะมากถึงจะยิงแรงก็ อ่าสองนัดตายน่าจะหาคนเพิ่มได้แหละอ่าสักหก เจ็ดเจ็ดไปเลย แล้วที่เหลือก็หาอาวุธ น่าจะได้ โอ้เจอมาสองคนเป็นเจ็ดคน โอ้มี sniper ด้วยโอ้ เอาดิ เอาดิเจอพลังมิตรภาพของเราเจ็ดคน พวกเองฝ่ามาไม่ได้ สิ่งที่ตัวร้ายไม่มีหรืออาจจะมีวะพลังมิตรภาพ เออแต่ตัวร้ายมันรุมพระเอกอะแต่ว่า เออมันก็มีเหมือนกันนี่หว่าตัวร้ายพลังมิตรภาพแต่อาจจะไม่ดีเท่ากลุ่มพระเอกก็เลย อ่านี่เห็นไหมครับพลังแห่งมิตรภาพซอมบี้ยังเข้ามาไม่ได้เลยเนี่ยเอาเพื่อนอีกตัวหนึ่งให้จัดการเลยสู้เขาสู้เขาเพื่อนสู้เขา นายทำได้เออสวย โอเคมันไม่ให้หาคนแล้วว่าสูงสุดเจ็ดคนโอเคก็ซ่อม barricade แล้วก็ที่เหลือก็หาอาวุธน่าจะเจอแหละขนาดเนี้ย โอ้ไม่มีคนหายโคตรโล่งอกใต้ Hunting Rifle มา โอเคไหนลองใช้ดูต้องลองใช้ทุกปืนครับ เผื่ออาจจะมีอะไรดีกว่าไอ แต่เลื่อยผมไม่เปลี่ยนแน่ เฮ้ยนัดเดียวตาย แต่ต้องต้องโอ้โหยิงไม่โดน โอ้ โอ้โอ้บรรยากาศเลย <laughs> ผมไม่แม่นด้วยเอานี่ขยะ ระยะเผาขนแล้วยังไม่โดนอีกผมนี่ผมห่วยแตกด้วยการยิงปืนมาก เอา อ่าอ่า เออเออ เออ เออเออได้อยู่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  reload reload เออ เอา เอ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ เอาไม่โดนเออโดนแล้ว damage แรงใช้ได้นะครับแต่ โอเค อ่าสิบสองผมว่าหายไปคนหนึ่งอ่ะขนาดเนี้ย เอาไม่หายด้วยเว้ย ได้ Uzi มา โอเคเอา Uzi ดีกว่าครับ ปืนยิงรัวกว่า อ่าวันนี้วันที่สิบเออ อ๋อมีซอมบี้ตำรวจมาครับใส่เสื้อเกราะยิงตัวไม่ได้ยิงหัวกับ ยิงหัวกับ ขาได้ reload reload เบียด พลังมิตรภาพ ตอน reload ปืนนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะ เออมีแววต้องซ่อม barricade ไป <laughs> ก็ อ่าสวย เพื่อน เตรียมใจให้ดีเราต้องซ่อม barricade <laughs> โอเค อ๋อหายไปคนนึง แต่ได้ เอ็ม สิบหก มาครับ ก็จะเออเดี๋ยวเราต้องไปตามหาเพื่อนอีก มิตรภาพอย่างที่บอกครับโอ้โห sniper หายเพื่อนเอเปลี่ยนจากปืนพกไปปืนอย่างอื่นก็ได้ บ้านเราก็มีปืนตั้งเยอะตั้งแยะนะ เอา เอ็ม พี ไฟว์ อยู่ ยู ซี ก็ได้นะเพื่อน ไม่ต้องประหยัดกระสุนเลยขนาดนั้นหรอกใช้ใช้ไป อ่าโอเครอด วันที่เท่าไหร่แล้วลืมดูเออช่างอ่ากลับมาแล้ว อ๋อวันที่สิบสี่ โอเคเหมือนเดิม นี่ครับ sniper กับโอ้โอ้โอ้ กดปิดกดปิด เออ เดี๋ยวอีกห้าคืนครับเราก็จะจบเกมนี้ได้แล้ว ไม่น่าจะยาก ไอตัวเอาโอ้ไม่ใช่อีกตัว อะไรอะไรอะไรอืม อ่าใช้เลื่อยแล้วแหละ ไอ้นี่ก็ อ่าอ่าที่เหลือจัดการเลยเพื่อน โอเคช่วยก็ได้ <laughs> อ่าตัวหนึ่ง sniper ยิงสอยผมไม่โดนเออแค่ช่วย โอเค barricade เหลือแปดสิบหกแล้วก็หาวุธ หมดเลย sniper อย่าหายไปอีกนะ เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้เคว่ะ เฮ้ยแต่เราต้องตามเพื่อนกลับมาแต่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะปืนมันไม่มีเท่านี้มันจะมีปืนอีกปืนหนึ่งซ่อนอยู่อ่ะเป็นปืนลับด้วยเดี๋ยวหา หาดู โอ้โหไอ้พวกตัววิ่งมามันชอบมาตอนที่ผม ผมมี เฮ้ย reload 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 เออ เลื่อยเลื่อยแม่งเลื่อยโคตรมีประโยชน์เลยครับเลื่อยโคตรมีประโยชน์เลยตอนเนี้ย โอเคโอเค เออ อ่าหัวแตก ไปเรื่อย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 เออเรื่อยเรื่อยเรื่อยเร็วเร็วเร็วเรื่อย โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวิ่ง โอ้โหมากันไม่หยุดเลยวิ่ง เออแต่ไม่เป็นไรครับเจอเรื่อยหมาอะไรของเราเอาเรื่อยหมดเอาไม่โอเคมาแล้ว เรื่อยหมาอะไรอ่าน่าจะหมดแล้ววิ่ง เอาซ้ำเมื่อไหร่อ่ะไม่หมด หมดแล้วโอ้ พูดไม่ทันขับกันมัน หมดแล้วนะหมดแล้ววิ่งเช้าแล้วไม่มีแล้ว reload reload โอเคสวย โอเค อ่า barricade จะไม่ต้องซ่อมก่อนมันเจ็ดสิบสี่น่าจะไหวอยู่ อย่างที่บอกมิตรภาพสำคัญกว่า เจ็ดแล้วก็ห้า โอเคน่าจะได้ อ่ากลับมาแล้ว พี่ sniper กลับมาแล้ว พี่อย่าหายไปไหนอีกนะเหลืออีกสามคืน เหลืออีกสามคืนเท่านั้นพี่ เราต้องรอดไปด้วยกัน อ่าพอมีซอมบี้ทหารมาอันนี้ยิงหัวไม่ได้ครับต้องยิงขาอย่างเดียวซอมบี้ทหาร ไอ้ไอ้วิ่งนี่ก็ขยันวิ่งมาจัง จะไปสมัครเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือไงครับวิ่งขยันวิ่งมาจัง อ๋อโอเควิ่ง จะพูดอยู่พอดีว่าวิ่งไม่มาเลย โอ้โหวิ่ง วิ่งมาตอนที่คิดว่าไม่มาแล้วโอ้โหไอ้วิ่งต่อใกล้จะลาด เออผมจะไม่พูดถึงวิ่งแล้ว เพราะส่วนใหญ่ถ้าผมบอกว่า วิ่งคงไม่มีแล้วอยู่มัน เนี่ยขนาดผมพูดนี่มันมันยังมาเลยอ่าเช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าวันใหม่แล้วอีกสองวัน อีกสองวันแล้วก็รอดแล้วทุกคน สู้ๆอีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ไป ไอตัวพี่ผมเชื่อว่าลุงทำได้เออสวยลุงต้องเจอแหละจังหวะนี้ โอโอเคโอเคพี่พี่เขาน่าจะไปหาปืนให้อยู่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็กลับมาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาก็กลับมาครับทุกคนเชื่อผม ที่เราต้องรอดด้วยกันครับเจ็ดโอ้ ลองรอด้วยกันนะครับเจ็ดคนเจ็ดสหายผจญภัย เหมือนมันรู้ว่าผมจะดินทามันอ่ะอ่าโอเคโอเค เอ้ยหมด รอเลยรอเลยรอ อ่า ไม่มากันแล้ว โอเคผมไม่พูดอยู่มาเลย จะพูดอยู่พอดีว่าวิ่งไม่น่ามาแล้วอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียววันที่สิบเก้าแล้ว อีกอีกสองวันก็รอดแล้วเพื่อน อ่าต้องเจอแล้วเพื่อน อ่าเพื่อนกลับมาพร้อมกับปืนบาเรตอ่า
Wow!
อ๋อเป็นเหมือนผมไม่รู้เรื่องปืนว่านะแต่เป็นเหมือน sniper เลย น่าจะแรงแหละเพราะว่าเป็นปืนสุดท้ายอะขนาดไหนดูสิ เอา อุ้ย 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 เอายิงไม่โดน โอ้ยยิงทะลุโอ้โหโคตรแรงเลยปืน ไอ้พวกตัวเดินช้าๆมาแทบไม่ได้เลยนะนอกจากวิ่งต้องวิ่งมา โอ้ที่นี่ มีหน้าทำไมเป็นความลับปืนมันแรงขนาดนี้นี่เอง เออเออตัวเดินแทบจะไม่มาเลยยกเว้นตัววิ่งอ่ะมีแค่ตัววิ่งตัวเดียวที่เข้ามาถึงฐานอ่ะยิงทะลุปืนโคตรแรงเลยไอ้บาเลต โอเค โอเค ยี่สิบเราเรารอดนะเพื่อนเราได้ปืน โอ พี โอเคคืนนี้เราจะรอดไปด้วยกันเจ็ดคน เรารอดคืนนี้ต้องรอด เฮ้ย เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เฮ้ยอะไร เอายิงไม่โดน รอด easy คืนนี้ easy มีบอสแล้ว <laughs> ไม่น่ามี เอาโอ้ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยทหารทหารยิงขา ปืนแต่ปืนดังเสียงโคตรดังอยู่นะปืน ครับเออ ยิงขาเออยิงขามันก็ได้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องยิงหัวไอ้พวกนี้ ผมปืนนี้ damage โคตรแรงเลยจริงๆเราตายอ่ะ แถม reload เร็วด้วย นี่ปืน โอ พี ชัดๆเลยปืน น่าจะปืนที่โหดที่สุดในเกมนี้แล้ว แล้วเป็นปืนสุดท้าย เออ เฮ้ยรอดแล้วเฮ้ยทหารมาช่วยเราแล้วพวกเราเจ็ดคนรอดแล้วน่านำทหารมาแล้วเรารอดแล้วเพื่อน ยี่สิบวันเรารอดแล้วเพื่อน อย่างที่บอกเราต้องรอดด้วยกัน โอเคเรารอดยี่สิบวันมาแล้วครับ โอเคครับจบเกมนี้ไปแล้วถ้าใครชอบเกม มันโผล่มาตอนกำลังจะปิดคลิป มันโผล่มาตอนจะปิดคลิปพอดีโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ